พี่ตรงนี้มันเข้ายังไงเนี่ยต้องตัดต่อใหม่ไหมเนี่ย
ฮะสายพานตัดต่อใหม่
เฮ้ยตัดแล้วต่อใหม่เลย ตัดต่อใหม่แล้วเข้าไม่ได้
มันจะต่อยังไงวะสายพาน
โอ้ยเอา
โอ้ย
ติดกันอยู่
ตายแล้วทีมงานกู สายพานตัดต่อ เอาเข้าทางใบพัดดิน้องเอาลองดูดิใส่ใบพัดดิ
เข้าได้ไหม
อ้าว
เข้าได้อยู่นี่หว่าโอ้ย ไม่ได้ตัดแล้ว
ได้อยู่พี่ได้อยู่
โอ้ยจะตัดสายพาน จบเทคนิคไหนมาวะเนี่ย <laughs> ทุกอย่างมันก็มีแหละ แจ๋วเลยแจ๋วเลยมาตรฐานอย่างเงี้ยมาตรฐานเห็นไหมเห็นไหม ได้ยังได้ยัง